แล้วนี่แม่ยังเป็นอยู่ไม่ตายหรอก
อืมมากินไข่ห่านน่ะ
ติดด่างด้วยเนี่ย ด่างเขียวอ่ะ
ติดด่างอะแหละติดมันติดด่างก่อนน่ะบ่ซั้นซุมนี้
มัน เดี๋ยวให้มันมาเอาไป
เรียบร้อยแล้ว
กลัวมันจะหนีก่อนแล้วมันมาถึงไหนแล้ว
อะไรตัง ไม่ดูอะไร
ปาดมันล่อมันดิ้นจนว่าเนี่ยมันไปไม่เป็นแล้วมันดิ้นจนในเพิงออกหมดเนี่ย
เดี๋ยวมันออกบ่ได้ มันมากินไข่อะ
ท้องเริ่มเทิมเลยไข่หมดแล้วนั่นน่ะ ไข่เยอะอยู่นะไข่ห่านเนี่ย
เห็นหน่วยเดียวนั่นวางน่ะ
นี่ลูกนึง มันกำลังจะเอาออกไปมันออกไม่ได้ด้วยเนี่ย มันจะไปใกล้มันมันจะลัดเอา
ย้านคนนั่นแหล้ว
ปล่อยเป็ดออกไปก่อนนะ
มันบ่ต้องปล่อยดอกไว้นี่ล่ะเดี๋ยว
มันจะไปหามันมันจะลัดเอาเนี่ย
มันบ่ไปดอก มันลัดบ่ได้แล้วมันติดด่างแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อยู่ กินหอดคนด้วย
ไงอะ
ติดด่างก่อนด้วยหน่อยไม่งั้นเสร็จแล้วเป็ดอ่ะ โอ้ไข่ห่านมันกินเหลือลูกเดียว มันทับไปนั่นลูกนะ ถ่ายคลิปเอาไว้